Complete ว้า
Yeah, thank you so much.
ว มีคนหลงให้ดีมากเลยนะ
แม่ก็
คือแบบนางไม่เครียดนะฉันบอกเลยคือแบบนางไม่เครียด
มีปลายทางพร้อมส่งส่งไว
ใช่ หรือไม่ก็ตรีมอุ้ยคนกดไลค์ให้เราตั้ง 200,000 กว่า
แม่อีหลี โอ้โห 200,000แต่ขอออเดอร์อีกได้ไหมโอ้ อะไรกันแม่
60บ้านไง
ใกล้แล้ว
ตกใจด้วย 60บ้านแล้ว
ใกล้แล้วเหรอ
ไม่เสียชื่อแล้วอย่างนี้คือไม่เสียชื่อ
ขออีกขออีก
ใช่ เอาหนูดีมาหน่อย อ่ะถ้ามีโอกาสจะพาน้องมาละกัน I like you smile I you smile. Oh my god.
Nice smile.
โอนแล้วนะคะจากด้อมไฮยีน่าค่ะ
โอ้
เออใจ1 ล้านพี่เจนวิ่งรอบหมู่บ้านได้
หอมมากเลยอ่ะ
ใจ1 ล้านฉันวิ่งรอบหมู่บ้านได้ ไม่ติด
หนูถือวิ่งตามให้
อ้าวทุกคนคนที่ถึง1 ล้านนะคะพี่เจนจะวิ่งรอบหมู่บ้านโชว์ค่ะ
คน 2,000กว่ามันจะไม่ถึง1 ล้านได้ไงก่อน นี่
นั่งเนี่ยตรงเนี้ย กี่คนเริ่มเลย
วันนี้ไม่มีอ่านข่าวค่ะ มีเดือนหน้าอีก6 วันนะคะ ให้ที่มา อ่ะเดี๋ยวจะมาทดสอบกันพี่น้อยจ๋า Can you ยกคม
Can you your comb please?
Yeah, you come please. You come please จ้า Yeah, you come please. อ่ะดูนะคะว่า อุ้ยน้ำเย็นมาก เดี๋ยวถูแรงไม่ได้ให้ที่ถอยหลังนิดนึงเดี๋ยวน้องจะเปียก
ได้ค่ะ
เป็นห่วงอ่ะดูนะถูแรงแบบนี้ไปเลย